ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้อง IAV กับคุณน็อตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปอเช่อยากรู้ว่าเนี่ยเสื่ออันเนี้ยทำไมต้องปูแบบนี้ให้นั่งอย่างนี้เหรอคะ
จริงๆมันเป็นเทคนิคนิดนึงเรื่องความสวยงามแล้วก็ปรับอะคูสติกห้อง
อ๋อก็นี่มีความสวยงามอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับอะคูสติกห้อง
นะครับ ใช่ครับ
ตอนนี้นี่เราเอามาขับอะไรมั่งคะเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ด้านหลัง
เห็นเยอะแยะเลยครับ
ใช่
ลำโพงแค่คู่เดียว
แต่ทำไมเสียงมันเหมือนเยอะมากเลยอะ
ลำโพงตัวนี้มันเป็น
เสียงเหมือนแบบแอบซ่อน
Active Speaker ครับก็เป็นลำโพงที่ไม่ต้องใช้แอมป์นอกเลย
ไม่ต้องใช้แอมป์นอก
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า Decorate ห้องนี้คือสวยเลย
สวยงามมาก
ครับ
แล้วนอกจากลำโพงแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ไม่มีครับ
ก็คือลำโพงโชว์อย่างเดียวๆไปเลย
เดี่ยวๆไปเลยสายลำโพงก็ไม่ต้องใช้เราต่อแค่สายไฟเข้าไปครับแต่ถ้าพูดถึงคุณสมบัติเนี่ย
อืม ค่ะ
ตัวเนี้ยลำโพงเขาจะมีแอมป์อยู่ในตัว600วัตต์
600 วัตต์อืม
นี่ต่อข้างนะ600วัตต์ต่อข้างใช่ครับแล้วก็ไดตรงต่อดอกดอกต่อดอกเลย
อ๋อต่อข้างเลยโห มีกี่ดอกคะเนี่ยโอ้โห
ลองนับดูเลยครับ
นับ เข้ามานับกันได้ที่ห้องนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วมีอะไรพิเศษภายในงานนี้บ้างคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกแล้วห้อง IAV เนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาชมบ้าง
จริงๆอยากให้มาชมว่า Active Speaker ในระดับ
อืม
High End เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วมันไกลถึงขนาดไหนแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียกว่าหลายคนที่มาในงานเนี่ยก็ยังงงอยู่เลยว่าอ้าวเฮ้ยแล้วเครื่องอยู่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ครับเพราะนั้นคือตรงเนี้ยเรา move on มาเล่นกันแบบใหม่ละนะครับ
อืมก็คือมานั่งคุยกันสบายๆเลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยความมันเป็นยังไง
ใช่จะเห็นนะสังเกตว่าสบายมาก
จะมาแบบไหนรูปแบบเป็นยังไงต่อแบบไหนดีกว่าหรือยังไงก็สามารถคุยกันได้ตลอดเวลา
ห้อง ได้เลยครับเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่า
อ๋อ
Active Speaker มันเป็นอะไรที่เหมือนใหม่แล้วอาจจะคุณภาพยังไม่ถึง
อืม
ลองมาห้องนี้แล้วคุณจะทราบว่ามันไปถึงไหนละ
แล้วถ้ามี แอมอยู่แล้วทำไง
มีแอมป์อยู่แล้วต่อชุดได้ครับ
ได้เหรอคะอ๋อนึกว่า
เอาไปต่อชุดอื่นไง <laughs> ต่อชุดได้ว่าไปต่อชุดอื่นไง <laughs> ก็ใช้ชุดนี้ไปเลย <laughs> ง่าย <laughs>
โอ้โอเคเอาง่ายๆว่าใครที่ยังไม่มีแอมมาห้องนี้ นะ
แล้วยิ่งสำหรับคนที่กำลังเริ่มเล่น
อย่างนี้ไม่รู้เรื่องอะไรใสๆอืม
ใช่ solution เนี้ยเป็นอะไรที่น่ามองมากเพราะว่าการลงทุนเนี่ยครับมันจะไม่ต้องใช้เงินเยอะเหมือนที่เราแต่ก่อนละคนนักเล่นรุ่นใหม่อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยต้องลงทุนมหาศาลกว่าได้เสียงระดับนี้ลองมาดูเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จบครบอยู่ในเซตเดียวเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม <laughs>
ยังไงก็มาให้ได้นะคะชั้น 11 กับห้อง IAV ค่ะกับคุณน็อต
พร้อมบรรยากาศสวยๆตรงนี้แล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับ
โอเคเข้ามา